เหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาได้ร่วมกับจิตอาสากลุ่มสตรีตัดเย็บหน้ากากอนามัยแจกจ่ายให้กับอสมกว่า สามหมื่น ชิ้นนะครับเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ ทางด้านนางทิถาเชียงวงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาได้ร่วมกับสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงอาสาสมัครกาชาดจิตอาสาพระราชทานตลอดจนกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านและก็กลุ่มอาสาสมัครในพื้นที่จังหวัดพะเยาได้ทำการตัดเย็บหน้ากากอนามัยเพื่อใช้ในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และก็นำไปมอบให้กับกลุ่มเป้าหมายตามที่กำหนดรวมถึงอสมในจังหวัดพะเยาจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับโดยมอบให้คนละสองชิ้นรวมเป็น สามหมื่น ชิ้นซึ่งอสมก็ถือว่าเป็นด่านหน้าในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชุมชนซึ่งก็เป็นเครือข่ายบุคลากรที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุขในการร่วมมือกันป้องกันโรค ทั้งนี้สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดได้ร่วมกับสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ได้มีการจัดทำโครงการจัดหาผ้าฝ้ายมัสลินที่มีตราสัญลักษณ์สภากาชาดไทยโดยมีเป้าหมายในการตัดเย็บเป็นหน้ากากอนามัยและได้มีการแจ้งให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดกิ่งกาชาดอำเภอได้เชิญชวนสมาชิกกาชาดอาสาสมัครกาชาดผู้มีจิตอาสาตลอดจนกลุ่มองค์กรสตรีกลุ่มแม่บ้านหรือว่ากลุ่มอาสาสมัครเพื่อสังคมที่มีความรู้ความชำนาญในการตัดเย็บหน้ากากอนามัยตามรูปแบบที่กำหนดเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและประชาชนทั่วไปพร้อมทั้งแจกจ่ายให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านด้วยนะครับ